อาค่ะ อ่ะ
สวัสดีครับฟลุ้ค-ณธัชนะครับ
นะคะวันนี้มาร่วมงานสุพรรณหงส์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็หลายปีแล้วครับที่ไม่ได้มาเพราะว่าล่าสุดจำได้ว่ามาก็ น่าจะมอนซ่อนผีหรือตีสามคืนสามนี่แหละครับก็คือนานมากแล้วใช่ครับ
โอ้นานมาก แล้ววันนี้มาเชียร์ใครเอ่ยหนังหลายเรื่องมากเลยน่าสนใจ
วันนี้ก็จริงๆแอบมาเชียร์เห็นเมื่อกี้เจอผู้กำกับเก่าคือพี่ไม้ที่เขาเป็นผู้กำกับเดี๋ยวนี้เป็นพี่นาคกันเนาะ
อ่าอ่า
เราก็รู้จักเขาตอนมอนซ่อนผีอะไรอย่างนี้เห็นเขาบอกว่ามีเข้าชิงแบบ Special Effect หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยครับก็เอาใจช่วยเขาครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้
แล้วปกติตอนนี้คือมีหนังเรื่องโปรดอะไรบ้างไหมคะคุณ
ตอนนี้เหรอครับ ถ้าดูล่าสุดน่าจะเป็นแบบว่าหนังวายครับ Red White Royal Blue เป็น
อ๋อ
หนังแบบ LGBTQ ของฝั่งอเมริกาครับ
นะคะอ่าอ่ะเรื่องของเราหน่อยละกันเมื่อวานเพิ่งเปิดขายบัตรแฟนมีตเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับแฟนมีตก็จะจัดขึ้นในเดือน 11 ครับวันที่ 11 ครับก็เป็นแฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกครับที่จัดขึ้นเป็นแบบว่า 10 ปีในวงการบันเทิงแล้วก็เราอยากจะจัดแฟนมีตขึ้นมาเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับแฟนๆทุกๆคนครับ ก็ยังสามารถไปกดซื้อบัตรกันได้นะครับที่ Ticket Melon ครับผม
10 ปี 10 ปีเลยเตรียมอะไรยังไงพิเศษยังไงบ้างคะเหมือนยังไม่ได้
ครับ
spoil อะไรตั้งหลายอย่าง
ใช่ก็จริงๆทั้งโชว์แล้วก็ guest อะไรเงี้ยครับก็ โชว์ที่เราจะเตรียมก็จะเป็นแบบโชว์เซอร์ไพรส์ที่หลายๆคนยังไม่เคยฟังเพลงต่างๆอะไรเงี้ยครับโชว์เต้นแสงสีเสียงที่บอกว่าจะเต็มแน่นอนครับส่วน guest เนี่ยบอกได้เลยว่า
ขออนุญาตมือถือนะครับผมมือถือนะครับ
มีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน
มากกว่าหนึ่ง
1 2 3
ยังไงก็ตาม
คนก็คือสองคนหรือเปล่า
ครับ1 2 3 ครับ
สองคนสามคนหรือเปล่าเดี๋ยวก็จะพยายามมาเปิดเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็แน่นอนแล้วครับ
สองคน ใกล้ไกลแค่ไหนคะใกล้ไกลแค่ไหนใกล้ตัวหรือไกลตัวแค่ไหน
ก็ส่วนมากก็น่าจะเป็นคนใกล้ตัวครับเพราะว่าจะเอาคนที่เราเคยร่วมงานหรือรู้จักอะไรเงี้ยครับมาร่วม ร่วมสนุกในแฟนมิตเรา
รู้สึกเหมือนว่าช่วงนี้เราแบบว่ายังแบบฝึกเรื่องร้องเพลงอะไรพวกนี้
ใช่ครับก็มีเรียนร้องเพลงทุกอาทิตย์ครับแล้วก็ช่วงหลังๆพอเราเคาะเพลงแล้วว่าจะร้องเพลงอะไรแล้วบ้างก็จะเอาเพลงที่เราเคาะเนี่ยไปฝึกร้องกับครู
เป็นตอนนี้คือแบบว่าเรื่องร้องเพลงเราเนี่ยให้เราตัวเองสักกี่คะแนนคะ
ตอนนี้ให้สัก7ครับเพราะว่าเต็มเสียง
เต็ม 8
<laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่าคือเราร้องอ่ะเวลาเราร้องเพลงแบบเพลงเดียวหรือว่าร้องอัดอะไรเงี้ยมันง่ายไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาร้อง บนเวทีแฟนมีตทั้ง2-3 ชั่วโมงเนี่ยเราต้องแบบ
อ่า
train ร่างกายค่อนข้างหนักครูก็บอกว่าให้เราไปวิ่งไปด้วยร้องไปด้วยอะไรเงี้ยปอดจะได้แข็งแรงเพราะว่าเราร้องซ้อมร้อง1 ชั่วโมงก็คือแบบหอบแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอแบบท้ายๆคาบก็แบบเสียงเริ่มหายแล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยแนะนำว่าให้ไปวิ่งออกกำลังกายด้วย
แล้วตอนนี้เราวิ่งบ้างไหมคะ
ยังครับ <laughs> ยังฮะก็เลยแบบว่าใกล้ๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปแบบวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแล้วแบบว่ามีแบบออกกำลังอย่างอื่นบ้างไหมคะสำหรับแบบฟิตซ้อมสำหรับแฟนมีต
เดี๋ยวว่าจะต้องมีครับทั้งเล่นเวทด้วยแล้วก็ วิ่งอย่างที่เขาบอกนั่นแหละครับ
แต่ก่อนที่จะไปผลงานถัดไปนี่คือวันนี้แบบว่าชุดดูแอบเซ็กซี่ยังไงหรือเปล่าคะช่วงนี้
วันนี้ก็เบาๆครับเบาๆ
อันนี้เบาแล้ว
เบาแล้ว
นอกจากว่าจะถอด
นอกจากว่าจะถอดคือวันนี้เราก็พยายามเพราะว่าวันนี้ธีมเขาเป็นแบบ
อ่า
season change อะไรอย่างงี้เราก็อยากจะมาธีมแบบ การอะไรเปลี่ยนแปลงที่มันใหม่ๆหน่อยอะไรอย่างงี้เพราะว่าลุคนี้เราก็ยังไม่เคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าเหมือนช่วงนี้เราแบบว่าเตรียมสำหรับอะไรนะมีแบบว่าลุคใหม่ๆอะไรพวกนี้ก็เลยอ่า
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่ เห็นนะเพราะว่าเราก็พยายามหาลองทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนด้วย
แฟนๆห่วงบ้างไหมคะแบบว่า
อันนี้แฟนๆยังไม่เห็นนะครับก็น่าจะมาเห็นพร้อมกันวันนี้แหละแล้วก็เดี๋ยว
<laughs>
ให้กลับไปดู feedback อีกที
อ่าฮะอ่ะเห็นแบบว่าเดี๋ยวเราจะมีถ่ายซีรีส์หรือหนังนะกับนักแสดงญี่ปุ่น ใช่ไหมเอ่ย
อ๋อที่ญี่ปุ่นน่ะเหรอครับ
อะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก็จริงๆมันมีเป็นโปรเจกต์อะครับที่ว่าเขาติดต่อมานะครับถามว่าเกี่ยวกับไปถ่ายที่ญี่ปุ่นกับนักแสดงญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยู่ใน process ของการคุยตอนนี้ฟุกไม่แน่ใจว่าเขาแบบตกลงคุยอะไรกันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็จะนอกจากนี้ก็ยังจะมีงานที่แบบ fan meet ที่ญี่ปุ่นที่กำลังจะเกิดขึ้น
อ่าแสดงว่าคือช่วงนี้เราก็คือเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเลย
ใช่เพราะว่ามันยังไม่มีประเทศอื่นเลยเพราะว่าจริงๆก็มีแบบอย่างมาเก๊าติดต่อมาแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเขา confirm อะไรยังไงกันหรือยังอะไรเงี้ยครับ
เรื่องที่ญี่ปุ่นนี่คือเราไปมีไป fan meet แล้วก็ไป fan meet กับที่อินโด
อ่าใช่ครับก็เดี๋ยวเราติดตามครับว่าไปกับใครอะไรยังไงครับ
อ๋อยังไม่ได้เคาะอ่าฮะอ่าแล้วในส่วนของซีรีส์อะค่ะอันนี้ก็คือยังอยู่ใน
ตอนนี้เขายังไม่ได้ประกาศครับผม
process แต่ว่าเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นเหรอคะ
จริงๆถ้าที่ติดต่อมันเหมือนกับเป็นแบบซีรีส์สั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการโปรโมทญี่ปุ่นอะไรสักอย่าง something อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือ
ซึ่งเดี๋ยวเราให้เขา confirm ดีกว่า
อ่าฮะก็มีประกาศแน่นอน
ครับ
อ่ะหนังเราบ้าง
ครับผม
เข้าเมื่อไหร่นะคะที่สี่
ก็จริงๆเมื่อก่อนเราเรียกว่า Thesis แล้วนะครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อมาเป็น Immortal Species แล้ว
อ๋อเป็นมีเป็นชื่อด้วย
ใช่ก็คือเป็นอมตะมังสยองก็เข้าฉายวันที่ 21 กันยายนครับก็คือเดือนหน้า
จะมี fan screening ไหมคะแบบ
มีครับ มีรอบ press ก็วันที่ 18 ครับ 18 กันยาก็เป็นรอบที่แฟนๆ สามารถมาดูด้วยกันได้ เดี๋ยวก็จะมี แจกบัตรให้ทุกคนมาร่วมดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับกติกายังไงก็ต้องฝากติดตามด้วยครับ
อ๋อมีลุก อ่า
พูดถึงการถ่ายทำของพี่ฟลุ้คหน่อยดีกว่าพี่ฟลุ้คต้องถ่ายกับ
ครับ
CG ด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆถ่ายกับ CG เหมือนก็จะไม่ยากนะครับแต่ว่ามันก็ยากเพราะว่าคือด้วยความที่นักแสดงหลายคนอย่างเงี้ยแล้วก็เราต้องเล่นกับอะไรที่มันแบบจระเข้ที่มันไม่ได้เป็นจระเข้จริงอ่ะทุกคนก็จะต้องจินตนาการไปในทิศทางเดียวกันบางคนอาจจะแบบตกใจใหญ่แต่บางคนอาจจะแบบเล่นแบบกวนนิดนึงอะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะต้องแบบไปด้วยกันหมดซึ่งมันก็ค่อนข้างยากและใช้เวลานานแล้วเราต้องแบบลงน้ำจริงๆไปถ่ายในป่าจริงๆเข้าถ้ำจริงๆอะไรเงี้ยครับมันก็ ค่อนข้างหนักพอสมควรอยากให้ทุกคนรอติดตามครับก็เมื่อกี้ได้ถาม feedback ผู้กำกับแล้วเขาก็บอกว่าโอเคเลยออกมาดีอะไรเงี้ยผมก็เป็นห่วง
อ่า
CG เหมือนกันว่าโอ้ยพี่แล้ว CG มันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าจระเข้ก็คือต้อง CG ทั้งเรื่องอ่ะ
อ่า
เราก็ถามว่ามันโอเคไหมเขาก็บอกว่าโอเค
แต่ว่าในตัวอย่างแฟนๆก็ตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยเราสำหรับเราพอตอนที่เราเห็นตัวอย่างที่ออกมาแล้วเป็นยังไง
ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมก็รอลุ้นอยากดูเหมือนกันว่าพอมันเต็มเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง
อ่ะเพลงเพิ่งปล่อยไปด้วยใช่ไหมคะเพลงของ
ครับ ของ
สปีชี
Immortal Species ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเพลงชื่อว่าเพลงดวงดาวบนฟ้านะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับก็เป็นเพลงที่ ผู้กำกับเขาให้เกียรติเราเนาะไปร้องก็จะมี2เพลงก็คือเพลงที่ฟลุกร้องกับเพลงที่ออกัสร้องอะไรเงี้ยครับ เป็นเพลงที่ท้าทายความสามารถดีครับมีทั้งแรปมีทั้งอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน
อ่าฮะมันเป็นยังไงบ้างคะติดอกติดใจไหม
ก็เอาจริงๆนะส่วนตัวเราก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าเราทำได้ไหมเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะลองทำดูอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่ะ รอให้แฟนๆบัตรแฟนมีตใช่ไหมคะ
ครับ
ฝากหน่อยสิฝากแฟนอินเตอร์ด้วย
ครับผมก็ สำหรับ inter fan น่ะเหรอครับ
อ่าทั้งไทยและอินเตอร์
ไทยและอินเตอร์นะครับก็จริงๆตอนนี้บัตรก็ยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับที่ Ticketmelon ยังไงก็ฝากด้วยเพราะว่า fan meet นี้มันพิเศษจริงๆเป็น fan meet ที่ครั้งแรกของเราในนามแบบว่าฟลุคคนเดียวนะครับเดียวของเราก็อยากให้ทุกคนรอติดตามก็ฝากด้วยครับ
บอกเลยว่าพลาดแล้วจะเสียใจแค่ไหน
พลาดเราก็จะเสียใจเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ fan meet เดี่ยวแล้วก็เราจะมีอีกเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เราอยากจะเป็นแฟน meet ที่อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมจอยร่วมสนุกไปกัน
โอเคเนาะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายรูป
ครับนิ่งไง
อ่าได้ได้ได้ โอเคค่ะ อ่ะขอใช่ใช่ พวกเขาเป็นวิดีโอนะคะ
ครับ
วิดีโอโลกอ่า นะโชว์หน่อยซิเสื้อเซอร์
ขอบคุณครับ
หมดแล้วนะ อ่า คนธรณี คนธรณี
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
พลัง
โอเคครับเดี๋ยวพี่เอามาให้ ได้เลย
พี่เมย์
ขอบคุณนะครับ